สุขศึกษา
ตู้ยาสามัญประจำบ้าน ยาสามัญประจำบ้าน ควรซื้อมาไว้ติดบ้าน เพื่อใช้ในการดูแลตัวเอง จากอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ จึงควรทราบวิธีการจัดวาง และจัดระเบียบตู้ยาอย่างเหมาะสม เพื่อให้เกิดความสะดวก ปลอดภัย จากการใช้ยานะคะ เราสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ ตำแหน่งและลักษณะของตู้ยาที่เหมาะสม ตู้ยาควรเป็นที่ที่แดดส่องไม่ถึงและไม่ร้อน เพื่อป้องกันไม่ให้ยาเสื่อมอายุ และควรอยู่สูงพอสมควร เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กนำยามาเล่น ตู้ยาสามัญประจำบ้าน ควรมีการแบ่งชั้น เพื่อจำแนกประเภทของยา และควรมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นตู้ยา สามารถจัดได้ดังนี้ ยาภายในเป็นยารับประทาน เช่น ยาน้ำ ยาเม็ด ยาผง ยาใช้ภายนอก เช่น ยาทาแก้ปวดกล้ามเนื้อ ยาล้างตา ยาใส่แผล โพวิโดนไอโอดีน และแบ่งเวชภัณฑ์ต่างๆ เช่น สำลีผ้าก๊อซ พลาสเตอร์ ไว้อีกช่อง เพียงเท่านี้เราก็มีตู้ยาสามัญประจำบ้านที่สามารถหยิบใช้ได้อย่างปลอดภัย แต่อย่าลืมทำความสะอาด ปัดฝุ่น เช็ดชั้นวาง จัดเรียงตู้ยาอย่างสม่ำเสมอนะคะ